แช่ตู้มันก็สิ อัน
จ้ะ
แช่ตู้เย็นมันก็สิแบบว่าส้มช้าไปเรื่อยๆ เก็บไว้ได้นาน
ก็แบ่งได้นะจะกิน
แม่น สมชิมนะครับนี่ อันนี้ บัดนี้ชิมนะบัดนี้
ซิมเลยค่ะ ซิมเลย
แต่ว่ามันฉุน มันฉุน ถ้าปกติจะกิน
บ่ต้อง
กินกับเนื้อย่างยังไม่ได้กิน
กลัวนะลูก กลัว อุ๊ย กลัวแตกใส่แล้วลูก
เราก็ได้หอมมา เฮาก็มาล้าง ล้างทำความสะอาด ผึ่งแดดไว้ก่อน ผึ่งแดดไว้ให้มันสะเด็ดน้ำ ให้มันเหี่ยวจักหน่อย เฮาก็มาคั้น คั้นเอาน้ำนี้มันออก เอาเกลือมาใส่นำนะ เกลือ
เกลือ เอาเกลือมาให้นะ เกลือ เกลือ
เกลือ เกลือเป็นห่อนะลูก
อันนี้ย่องแหลกปานใดครับเนี่ย ตอนย่องนี่ย่องแหลกปานใดครับ
กะย่องบ่ต้องแหลกคัก
แต่ว่า
หยาบ
ให้น้ำหืนมันออก
ๆ จ้ะ ให้น้ำหืนมันออก แล้วเฮาก็ไปล้าง
ล้าง ล้างก่อนบ่ครับ
จ้ะ ไปล้างน้ำออก จะมาใส่หมักเครื่อง บ่พอเด้ เกลือซองเดียว อยู่ใน
โอ้ กะหล่ำหมู่นี่ก็คั้นใส่เลยบ่ครับ
แม่น ใส่นำกัน
สิแซ่บหรือบ่แซ่บไปรอติดตามเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวซิมนำกันครับ จักมื้อได้กินครับ
มื้ออื่นก็ได้กิน
โอ้
โอ้
ทั้งคั้นทั้งไห้ เบิ่งใกล้ๆครับ
จ้ะ น่ากินมาก
ผักหอมสดๆ จากหนานผัก ไปยามบ้านมาครับ จ้ะ ผู้เฒ่าเก็บมาฝาก
ไปกินกับส้มตำ
ใส่เกลือ
ใส่เกลือไปนำ เกลือกะกะเอา แต่ว่าสิได้ใส่อีกบ่ โจก็ย่างไปซื้อเกลือให้แม่เนี่ย
สิหมดเหรอ สิหมดเหรอ
เอามาใส่ลูก
จัดเต็มฝาชี
เออ มันห่อละบาท
เอามาโลดดู 5 บาท
เช็ดตัวก่อน เช็ดตัวก่อน คุณแม่ก่อน
พี่หนูจะมาไกลมันจะไห้ได้โจ
มันจะแสนะ
เห็นบ่ เดี๋ยวก็กินได้แล้ว
บ่ได้ฟ้าวกินกับบีบบักนาวใส่กินเลย
แต่ค่อยที่มันมักคักมักเนี่ย สูตรที่แม่เฮ็ด
มื้อนี้ใส่หยังต่อครับบัดนี้
ฮะ
ใส่หยังต่อครับ
ก็ใส่เกลือนี่ล่ะ ใส่เกลือ
ต้องล้างออกว่าติครับ ล้าง
ใส่กระเทียม
อ้าว สิหมดแล้ว สิหมดแล้ว เทใส่เลย
กิมจิเมืองไทย
กิมจิเมืองไทย
ขั้นต่อไปครับ
อันนี้ไม่รอเลย
น่ากินไหม น่ากินบ่
กิน จะกินข้าวเลยได้หนิ เสร็จไม่กินข้าวเลย
โอ้ เจีย เจียประมาณจักห่อครับ ถึงสามห่อบ่ คันถ้าทั้งหมด
ประมาณสองห่อ
สองห่อ
ครึ่ง
สองห่อ
ห่อเล็กๆ
สองห่อครึ่ง
เทใส่ให้แม่อีกห่อหนึ่ง เพราะว่าแม่จะไปล้างอยู่ ล้างน้ำหืนมันออก จ้ะ ใส่เมิดโลด
ใส่เกลือห่อที่สอง
จ้ะ
ใส่น้ำตาลตอนไหนครับ
จ้า เนี่ยแหละ เดี๋ยวจะบอก
คั่น
คั่นให้มันได้ก่อน
ขั้นตอนการคั่นส้มผัก พี่น้องอยู่บ้านเบิ่งแล้วก็เฮ็ดกินนำได้เด้อครับ คั่นน้ำหืน ใส่เกลือเนาะครับ แล้วก็น้ำตาล
น้ำตาลตอนใส่ดองหมักไว้
โอ้
ใส่กระปุกไว้
เดี๋ยวเก็บไว้อีก ฝากคนน้องก่อน
ให้มันเป็นไวๆ
สูตรเร่งรัดมื้อเช้ากินได้
แล้วมันสมยัง
นี่ไม่ชอบกินแห้งมันเปรี้ยว ไม่ชอบเปรี้ยว
ไม่ได้นึ่งข้าวเหนียวใส่ ใส่ข้าวเหนียวสักหน่อยหนึ่ง มันจะเปรี้ยวไว แล้วเอาน้ำกินอยู่กระป๋องมาให้แม่
อันนี้ตอนไหน
ฮะ เดี๋ยวขั้นสุดท้าย น้ำก๊อกล้างไม่ได้ เดี๋ยวไม่สะอาด
คั่นได้ประมาณนี้แล้วก็เอาน้ำ
จ้ะ จ้ะ
น้ำกินน้ำสะอาดมาใส่
จ้ะ
ใส่เข้าไป
มาอีกลูก มาอีก
น้ำหืนออกมาต่อไป
จ้ะ
น้ำประมาณ 2 แก้วใหญ่
จ้ะ ล้าง ล้าง
คือประมาณนี้ล่ะ เออ ล้างให้มัน อ๋อ ถาดมา บัดนี้ คิดว่าใกล้พร้อมแล้ว ปั้น
ปั้นเอาน้ำ
วางนี้บัดนี้ จืด นั่น ใกล้แล้วพี่น้อง อันนี้ วางนี้ หลายเติบอยู่เด้นี่
หลาย
กินได้หลายมื้ออยู่
พริกมีกระปุกบ่ล่ะ
มีโถอยู่ครับ แต่โถแก้วให้หน่อยอยู่ในครัว
ใส่หมดบ่
สูสีครับ อี อันเต็มถาด ลดความหืนมันเนาะ
ล้างให้มันสะอาด แล้วก็ทิ้งน้ำตัวนี้ไป
ชึบ นั่น จะในต่อบัดนี้ครับ
ใส่กระเทียม
ทุบกระเทียม ใส่หลายปานใดครับ
ใส่หมดนี่แหละ
ก็ถือว่าหลายอยู่เด้ เท่านี้หมดนี่ จ้า มันนี่เพิ่มความแซ่บบ่ครับ
ความแซ่บ ความนัว ความหอม
แซ่บ นัว หอม ใส่ลงไปครับ กระเทียม
สูตรลาวคักๆ วันเถาะ
ใส่น้อยก็ได้ ใส่หลายก็ได้
บ่สูตรคนไทยอีสานเฮาเด้ สูตรประเทศลาว
เด้
แม่น
ต้องใส่กระเทียม
ใส่กระเทียม ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่ง ใส่แป้ง ใส่แป้งนัว
แป้งนัว
แป้งนัว
แป้ง ชูรส แป้งในแป้ง อ๋อ โอ้ยเนาะ เนี่ย ทุบ ทุบโปก ทุบโปก ใส่รส
จ้ะ
ใส่เทียม ใส่น้ำตาล ใส่ผงชูรส
นี่แหละ
แล้วก็น้ำข้าวม่าบ่ครับบัดนี้
ใช่ ขั้นตอนสุดท้ายน้ำข้าวม่าแช่ทิ้งไว้
น้ำข้าวม่าแช่ทิ้ง
นี่เลย
เพิ่มเกลือลงไปอีกสักช้อน 2 ช้อนชา
ใส่เกลือ ใส่เกลือ น้ำตาลหลายปานใดครับ
น้ำตาลก็ประมาณเอา ประมาณเอาว่าผักดองมากน้อยเท่าไหร่
ไม่มีผิดไม่มีถูก
ตามด้วย
ตามด้วยผงชูรส
นิดหน่อย
ช้อนหนึ่ง บัดนี้คั้นบ่ครับบัดนี้ คั้นให้เข้ากัน
อุ้ย โน โน เปื้อน เปื้อน เจ๊เปื้อน
หอมไหม หอมปะ
หอมครับ กลิ่นออกแล้ว กลิ่นกระเทียมเสริมเนาะ กระเทียมเสริมน้ำตาลออก แสดงว่าต้องมีความหวานปนนำเด้นี่
แม่น
นอกจากสิมีรสชาติส้มผัก รสชาตินัวของเกลือ กลมกล่อมของผงนัว แล้วก็มีความหวานพร้อม
ก็สำคัญน้ำกระเทียม น้ำกระเทียมนะมันจะเฮ็ดให้ความอร่อยเพิ่มขึ้น
อ๋อ น้ำกระเทียมก็เปรียบเสมือนเป็นกระเทียมดองนำกัน
แม่น คือจั่งเฮาดองกระเทียมนั่นน่ะ บุบๆ เอา บ่จะให้เฮ็ดให้มันนั่น บุบ
ๆ เป็นการผสมผสานมาต่อไป
แม่น เห็นไหม พรุ่งนี้เช้าก็กินได้เลย คือฮอดน้องพลอยเด้ มันมึงมัก
ได้ที่แล้ว
ลูกนั่นลูกนี่จังเลยนี่เพราะว่า
เบิ่งคลิปตัว
ล้างแล้ว
อร่อย
ไม่ต้องพรุ่งนี้หรอก กินได้เลย
เพิ่มเกลืออีกนิดนึง
พรุ่งนี้ไม่อยู่
อร่อย แต่ว่าเพิ่มเกลืออีกนิดนึง
ซิม ซิมไปนำ
ซิมไปนำ ซิมได้
เพราะละลายน้ำตาลนะ รสชาติ
ชาติหน่อยนึง
รสชาติถึงใจพี่คิม
แล้วก็ตามด้วยน้ำซาวข้าว
น้ำแช่ น้ำมาเขา ใส่ลงไปครับ พอให้อันนี้ไว้เข้าไป
เอ้ย มันไม่เอฟเฟกต์มา
โอ้ นี่ครับ เป็นยังไงครับพี่น้อง คนแก้วพริกผงขึ้นมาเนี่ย เขาฮ้อนๆ
หอมหมด
โอ้ ไป ปลาทูขันดอก
ส้มตำขึ้นเตี้ยนั่น
กินตำส้มตำให้กินหน่อย
นั่น
หิวข้าว
กินได้เลยป่ะเนี่ย
เนี่ยกับพ่อเมียเนาะ
ผักมันก็กินได้เลย
พี่แต่
กินได้เลย
ไปเก็บบักฮุง ไปเฮ็ดสอยเฮียอยู่ต้นบัก
สอยแม่เฮียอยู่ต้นบักฮุง
บ่ ผู้ใดเห็น
แม่นี่ล่ะไปนำหา
กำลังสิไปเทอร์มินอล จับคอเจ้าของสอยหาย
แซ่บ
แล่นหาเหมือน
เห็นมั้ย เห็นมั้ย
แต่ไปเห็นอยู่กกบักฮุง ดีที่มัน
แซ่บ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 
แซ่บแซ่บแล้ว แต่ว่าเติมอีกบ่แล้วจักที
น้ำขาวเศร้าเขามันเฮ็ดให้ส้มเลย
แม่น ส้ม ชิมนะครับนี่ อันนี้ บัดนี้ชิมนะบัดนี้
ซิมเลยค่ะ ซิมเลย
แต่ว่ามันหืน
ไม่หืน ถ้าปกติที่จะกินหอม
หืนไหม บ่หืน
หืนบ่
ถ้าเอาน้ำหืนมันออกเลยเด้
บ่หืนเลย
หวานบ่
บ่หืน
หวานหอม
มีรสชาติของเกลือ ของน้ำตาล ของกระเทียม
กะหล่ำปีหน่อยไปหน่อยนะ ซื้อมาหัวหนึ่งพากันเอากะหล่ำปีแม่ไปกิน
บ่มีความหืนของหอมเลย มีอยู่นิดหน่อย ยังคงความเป็นหอมไว้ โอ้ แซ่บครับพี่น้อง
แซ่บ
เอาชิมครับ ชิม ชิม
ชิมเลยค่ะเด้อ ชิมดูว่ารสชาติมันเป็นยังไง กลมกล่อมบ่ซั่น
กินกับเนื้อย่างยังไม่ได้กิน
กินกับแจ่วบองยิ่งอร่อย
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
ได้ละโถมาแม่ใส่ให้บัดนี้
เอาให้พี่แต่ซิมบัดนี้
ซิมเลย ซิมได้เลย
บ่ หมายถึงไทยพี่แต่นำแหม
จ้ะ ซิมเลย
ต้องกินหัวใหญ่ๆ ยำโปกๆ นะ คันมีเสียง ไม่เอา สายฟ้าไป ไป
นัวพอดีเนาะ
ครับ พอดีแล้ว
นัวพอดี หืนไหมยาย
ไม่ค่ะ
แซ่บแซ่บ
ต้องแช่ตู้เย็นบ่นี่
แช่ก็ได้ ก็อยากกินโดน
ขั้นตอนสุดท้าย เก็บ
แช่ละดี
โอ้ย
แช่ตู้เย็น แช่ตู้มันก็สิ
จ้ะ
แช่ตู้เย็นมันก็สิแบบว่าส้มซ่าไปเรื่อยๆ เก็บไว้ได้นาน
ก็แบ่งได้นะ จะกินเยอะ อยากให้มันเปรี้ยว
แต่ต้องเอามาอีกโหลนึงผุนเด้ มันบ่พอเด้เนี่ย
มีโหลเดียว
ก็เอาไว้ข้างนอก โหลนึง เอาก็ไว้ข้างนอก โอ้ ได้เยอะแยะ มันได้เตียน
อ๋อ พี่น้องท่านไหนเบิ่งแล้วก็
จ้า
อยากซิมเนาะครับเนาะ อยากซิมอยากเฮ็ดนำก็ลองเบิ่งเด้อครับ เฮ็ดบ่ยากเลย เฮ็ดบ่ยากดอก
เคล็ดลับความอร่อยอย่าขาดกระเทียม
อย่าขาดกระเทียม
อย่าให้ขาดกระเทียม จ้า
มื้อนี้ขอบคุณพี่น้องที่รับชมเด้อครับ
แต่เขาใส่พริกแดงๆ